สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาดูคลิปเป็นกำลังใจให้ มายเลิฟ เจ เจ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ วันนี้จะพาหนีดราม่านะคะ คนฝั่งเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเราไปที่นะคะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แต่ว่าแต่ในสิ่งที่เห็นเนาะ เดี๋ยวพาไปฟังหนุ่มน้อยร้อยเกินนะคะ เกินร้อยร้อยเกินนี่แหละค่ะเนาะ ที่ตอนนี้ก็คงไม่ได้อยู่ฝั่งนั้นแล้วค่ะ คือทำทุกทำคลิปตามของเขาเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาตอบกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ
อยากดูแลทำไมไม่บอกแม่เลย จิตใจคุณทำด้วยอะไรทำไมต้องมาเหยียบย่ำแม่ขนาดนี้สวนยางเป็นของแม่ ทำไมต้องไปจ้างอะผัวของอีจูดอีจูดอะผัวอีจูดอะทำไมต้องไปจ้างอะไม่ดูแลอะไรเลยไม่ไม่เป็นลูกผู้ชายเลยไม่มีความรับผิดชอบ ฮะ ฮะ นี่เล่นกันแค่นี้เหรอ เล่นกันแค่นี้เหรอสร้างภาพจ้าสร้างภาพ สร้างภาพล้วนๆบอกเลยนางสร้างภาพ แล้วตอนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแกะขึ้นมาด้วยกันเนี่ยใครเป็นคนประคบประหงมก็ไม่ใช่ผัวเหรอ ตัวเองทำไมอยู่ที่แต่ละวันคุยแต่โทรศัพท์
เห็นไหมคนที่เขาเคยอยู่ด้วยกันนะคะ
อืม สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนดราม่ากันค่ะทุกคน
ก็ไปสิ ไปสิเอาจะเอารถอะไรไปไป ไม่ได้ไปไม่ได้ไปด้วยคุยโทรศัพท์อยู่รับออเดอร์ไป ไปให้นมแกะไปเร็วๆเร็วๆจะไปหรือไม่ไปไปเดี๋ยวนี้เลย สวัสดีค่ะคือเขาออกไปแล้วค่ะ สามีแม่ออกไปแล้วเรียบร้อย คุยได้คุยต่อได้เลยค่ะ ใครเป็นคนปลูกทุกสิ่งทุกอย่างทำเกษตรกรรมไม่ใช่ผัวคุณเหรอ
ตอนเริ่มงานค่ะ
ไม่ใช่ผัวคนนี้เหรอ น้องพี่จอยใช่ปะ สวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะครับ พี่ดาราทีม เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่ที่ดีจริงๆคุณจะไม่ปิดกั้นลูกคุณไม่ให้ติดต่อกับพ่อจำไว้ ไม่สมควรเลย
อันนี้เห็นด้วยค่ะทุกคน
และอีกอย่างนะไอ้ร้อยเอ็ดมันรู้มาอีกเยอะนะอันนี้คือน้ำจิ้มนะอย่าให้ได้พูด มีอีกเยอะ แล้วไอ้ที่ไปไปใส่ร้ายผัวตัวเองเนี่ยนะอยู่ในนิทานเนี่ย ที่ไปใส่ร้ายผัวตัวเองบอกเลยไม่จริงเลย ไม่ใช่เรื่องจริงเลย ปิดกั้นทุกทางไม่ให้ผัวตัวเองเจอลูกปิดทุกทาง มึงอย่าไปเอาเงินกับพ่อมึงนี่ผมเล่านิทานนะ มึงอย่าไปเอาเงินกับพ่อมึงเอาไปคืน
นิทานนะคะนิทานเนาะ
มึงเอามาจากไหนมึงเอาไปคืนเดี๋ยวนี้ เอาไปคืนพ่อมึงเลย ใครโทรมา คุยกับลูกใครโทรมา อ๋อพ่อโทรมาค่ะไม่ต้องรับโทรศัพท์เอามานี่ ปิดเครื่อง ไม่ต้องรับ แม่ที่ดีเหรอคะ แม่ที่ดีเหรอ ถามหน่อยแม่ที่ดีเหรอ ผมนะมีลูกนะ เมียผมนี่นะ แฟนเก่าเขาจะมารับเนี่ยผมบอกเลยนะไปรับที่นา แต่ขออย่างเดียวคืออย่ามารับที่นี่มันจะเหยียบหน้าเราไปรับที่นาเอาลูกไปส่งที่นาไปรับกันแต่ผมไม่เคยปิดกั้นนะผมไม่เคยปิดกั้นเด็กทั้งสองคนนะรักเท่ากันหมดเลย คนถ้าอันนี้ผมไม่ได้ว่าอีแม่นะแต่คนที่ดีก็จะไม่ปิดกั้นลูกจำไว้ลูกส่วนลูก
ถูกต้อง
ลูกส่วนลูกลูกมันต้องเกิดมาภายในสภาวะที่ต้องสมบูรณ์แบบไงต่อให้สมมติว่าในอนาคตข้างหน้าผมไม่ได้สนใจว่าเขาจะดีกันหรือไม่ดีกันแต่สิ่งที่ออกมาพูดในวันนี้คือเขาโจมตีเพื่อนของเขาเองที่เป็นเพื่อนที่แบบว่าเป็นอุปกรณ์ความบันเทิงที่เขาสร้างความเฮฮาให้กับตัวเขาอะอันนี้คือเขาโดนโจมตีเพื่อนแล้วทีนี้เขาไปชวนริ้วล้อมาจากไหนก็ไม่รู้มานินทาเพื่อนในหมู่บ้านของตัวเองคิดดูจิตใจเขาทำด้วยอะไร แม่ที่ดีต้องไม่ปิดกั้นลูกนะคะ แล้วถ้าเป็นเมียที่ดีต้องไม่ให้คนอื่นมาเหยียบมาด่าผัวตัวเองนะคะต่อให้ผัวตัวเองจะด่าจะเลวขนาดไหนก็แล้วแต่เขาไม่ได้ไปฆ่าคุณตาย ไม่สมควรปิดกั้นผัวตัวเองกับลูกตัวเองไม่สมควรเลย ใครฝากเงินมา ใครฝากเงินมา เอาไปคืน
อันนี้เราได้ฟัง
เอาไปคืนเดี๋ยวนี้
น้าต่อผู้หญิงพูดนะคะ
มึงเอาไปคืนพ่อมึง
อันนี้
ไม่ต้องรับเงินพ่อมึง วันดีคืนดีแม่ปากแดงออกมาไลฟ์สด เขาไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยค่ะ เงินเขาก็ไม่เคยให้ เงินอะไรเขาไม่เคยให้เลย เขาไม่ใช่ลูกผู้ชาย เหรอ ข้าพเจ้า ผมบอกเลยว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังรู้อยู่ตอนนี้คือกำลังโดนหลอกแดกครับ กำลังโดนจกตา
เขาเคยอยู่ด้วยกันเนาะ
เหรอ
ฟังกันไว้นะคะทุกคน
ฝากมาอะไร แปดพันเหรอ แปดพัน อันนี้เงินอะไร อ๋อเงินเงินเงินพ่อมึงกรีดกรีดยางได้เหรอ ไม่ต้องเอาเอาไปคืนมัน เอาแม่หนูไม่กล้าไป ฝากชาวบ้านไป เอาไปคืนมันกูไม่เอา อ่ะ ผัวตั้งใจทำงานงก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  หาเงินใช้หนี้ช่วยเมีย เงินกรีดยางก็จะเอาไปให้เมีย แต่เมียบอกให้ลูกเอาไปคืน แล้วมาพูดหน้าอะไรว่า เขาไม่เป็นลูกผู้ชายเลยเขาปล่อยให้แกะตาย แกะก็ตาย <laughs> สวนยางไม่ดูแลเลย แล้ว เงินก็ไม่เคยที่จะมาใช้หนี้ช่วย เอาล่ะ ชาวบ้านก็รู้หมดแล้ว บอกเลยชาวบ้านก็รู้ เออ รู้หมด บอกเลยนะอย่าอย่าให้เจ๊ส้มหล่นตกมันนะจะบอกให้ บันเทิงแน่นอน อันนี้แค่น้ำจิ้มนะ พี่เอมาสวัสดีนะครับ ปิดกั้นทุกทาง แล้วบอกว่าผัวไม่ส่ง คือสิ่งสิ่งที่น้าต่ายสวัสดีครับน้าต่ายกกอกสิ่งที่ออกมาพูดทุกวันนี้นะ อยากจะให้ทุกคนหูตาสว่าง อยากจะให้ทุกคนเสพข่าวทั้งสองด้าน อย่าไปมองแค่ด้านเดียว แต่ก่อนผมโดน
ฟังฟังค่ะ
โดน เนี่ยข้อมูลแม่เขาพ่อเขาอยู่ในสมองผม อืม โดน แล้วถ้าจะเล่นนะ โอ้โหถ้าสมัยแต่ก่อนนะ ถ้าเล่นบุปการีได้นี่คงดีนะครับ กับไอ้ร้อยเอ็ดนะครับ ไอ้ร้อยเอ็ดกับผมนี่คนละคนนะ อันนี้ผมกำลังเล่านิทานอยู่ นี่ถ้าเกิดว่า คือ ถ้าไอ้ร้อยเอ็ดออกมาด่าแม่ตัวเองตอนนั้นนะออกมาตำหนิแม่ตัวเองนี่คนคนนี้ก็น่าจะพอใจ เพราะว่าณปัจจุบันนี้นะครับอีชาติหมาหน้าไหนก็ไม่รู้สนิทก็ไม่สนิทอีแก่นี่ผมสองสีแล้ว แล้วแม่ปากแดงปล่อยให้อีชาติหมานี่ออกมาด่าบุปการีตัวเองครับ แล้วคนที่จะมาทิ่มแทงแม่ตัวเองทิ่มแทงผัวตัวเองมีแต่คนสนิทของตัวเองทั้งนั้นแต่ตัวเองไม่สามารถ control มี
เอาฟังประมาณนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับฝั่งทางโน้นนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศค่ะทุกคน เอาบรรยากาศฝั่งทางโน้นมาเล่าสู่กันฟังบ้างเนาะนะคะ ก็คือเหมือนที่มายเลิฟเจเล่าไปในคลิปโน้นแหละค่ะ ที่บอกว่า หนุ่มหนุ่มน้อยร้อยเกินนั่นแหละค่ะ ที่เอาออกมาพูดว่า เออเขายัดนะคะ บางสิ่งบางอย่างเข้าไปในหัวสมองเขานะ ให้มาด่าพ่อด่าแม่นั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจก็เลยมาฟังอีกคลิปหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยเอาคลิปนี้มาเปิดให้ฟังเนาะว่า นะคะ แม้แต่ น้าต่ายเนาะที่เราได้ฟังในคลิปของเขาเนาะที่เขาออกมาพูดถึงครอบครัวเนาะว่า เออปิดกั้นลูกตัวเองไม่ให้เจอพ่อแม่นี่แหละ ไม่ให้เจอพ่อตัวเองนี่แหละเนาะอันนี้เราไม่เห็นด้วยเนาะนะคะ ลูกเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะกับ ครอบครัวผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเรามีปัญหาอะไรกันเราทะเลาะอะไรกันไม่พอใจอะไรกันเลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ยลูกเขาไม่รู้ด้วยหรอกค่ะอย่าไปปิดกั้นลูกเลยนะคะ ยังไงลูก เขาก็มีพ่อนะคะพ่อตัดคำว่าพ่อออกจากเขาไม่ได้อยู่แล้วเนาะ พ่อรักลูกดีแล้วค่ะ นะคะเวลาเรา นะคะ ทำงานไม่พอใช้ไม่อะไรเนี่ยก็จะได้สามีเรานั่นแหละค่ะเป็นคนส่งเสียลูกแทนเราเห็นไหมคะถ้าเราไปปิดกั้นเขาปิดกั้นเขาแล้วเรามาพูดด้านลบวันหนึ่งนะคะเขาก็จะมีความจริงออกมาพูดนั่นแหละว่าเขาไม่เคยทิ้ง ลูกของเขา นะคะ เขาส่งเสียให้แต่ใครที่ไม่รับเห็นไหมคะมันก็มีมาบอกเนาะอันนี้ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังไม่อยากให้ไปปิดกั้นลูกกับพ่อเนาะ ไม่ว่าเราจะเป็นฝั่งสามีหรือฝั่งภรรยา นะคะลูกเขาต้องมีพ่อและแม่ทั้งสองฝ่ายต่อให้เลิกลากันไป เขาก็ยังเป็นพ่อแม่ลูกกันนะคะทุกคนเนาะคลิปนี้เอามาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะมาพูดที่จำปาดงค่ะนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้านะคะ ใครที่พอมีกำลังเนาะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกรีนของบริษัทหมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ